ค่ะกราบเรียนท่านประธานค่ะดิฉันชุติมาเอี่ยมโชติชวลิตนะคะผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยค่ะ ขอบพระคุณท่านสมาชิกวุฒิสมาชิกทุกท่านนะคะที่ให้ความห่วงใยนะคะในการดำเนินงานของววค่ะการแก้ไขพรบครั้งนี้ค่ะเป็นการแก้ไขพรบเพื่อให้ววสามารถทำงานได้เท่ากับหน่วยวิจัยอื่นๆของประเทศนี้นะคะที่สามารถที่จะนำผลงานวิจัยเนี่ยค่ะไปใช้ประโยชน์แล้วก็ร่วมลงทุนได้ เอ่อเราได้รับงบประมาณแผ่นดินในในการสนับสนุนการดำเนินงานลดลงนะคะเนื่องจากว่า มีข้อติดขัดนะคะในเรื่องของการที่จะให้รัฐวิสาหกิจเนี่ยค่ะ นำเอาเงินงบประมาณจากที่ตัวเองหาได้เนี่ยค่ะมาเติมในการทำการในการดำเนินงานของววจึงมีความจำเป็นนะคะที่เราจะต้องนำเอาทรัพย์สินของววนะคะที่มีที่เกิดขึ้นนะคะจาก การวิจัยไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินทางปัญญาหรือเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์นะคะที่ได้ได้งบลงทุนจากรัฐบาลมาเนี่ยค่ะมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างต่อเนื่องนี่ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักเลยนะคะที่อยากจะให้นำเอางานวิจัยของววนี่ค่ะไปใช้ประโยชน์ ลูกค้าของววมีสองกลุ่มค่ะกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น ผู้ประกอบการที่เป็นภาคเอกชนนะคะอันนี้เราสนับสนุนโดยสนับสนุนในลักษณะที่เรียกว่าเป็น non-profit organization ก็คือไม่ได้หวังผลกำไรเป็นรัฐวิสาหกิจประเภทส่งเสริมนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการทำงานวิจัยที่ไปสู่ชุมชนนะคะเป็นงานวิจัยในเชิงที่เราให้รากหญ้าหรือคนตัวเล็กเนี่ยค่ะสามารถที่จะเข้าถึงงานวิจัยได้ใช้ประโยชน์ได้นะคะโรงงานต่างๆที่มีก็ให้บริการในราคาที่ถูกมากนะคะตรงนี้เป็นสิ่งที่ววดำเนินการอยู่ส่วนคะแนน ไอ ที เอ ที่เมื่อกี้ท่านวุฒิสมาชิกได้พูดถึงอะค่ะเราอยู่ในระดับดีมาโดยตลอดนะคะอันดับต้นๆนะคะของกระทรวงก็คือเป็นอันดับหนึ่งหรืออันดับสองมาตลอดเพราะฉะนั้นคะแนน ไอ ที เอ ที่ขยับลดลงเล็กน้อยในระดับที่เกิน เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยทางราชการถือว่า ในระดับดีแล้วอะค่ะก็นี้ก็เรียนมาเพื่อโปรดให้ความไว้วางใจได้นะคะว่าในเรื่องของการบริหารจัดการองค์กรนะคะเรื่องของความโปร่งใสความมีธรรมาภิบาลอันนี้เราถูกกำกับดูแลด้วยหลายทางนะคะไม่ว่าจะเป็นของทางสครเองทางปปชเองก็มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องค่ะเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณานะคะขอให้ได้สนับสนุนววนะคะในการทำงานครั้งนี้นะคะงานยากกว่าที่ปกตินะคะที่ที่เราจะต้องดำเนินการเนี่ยค่ะเพราะว่าจะต้องมีนำเอาวิจัยไปใช้ให้ได้จริงนะคะแล้วก็หารายได้ให้เกิดประโยชน์ได้จริงกับหน่วยงานแล้วก็ประเทศชาติด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณผู้ชี้แจงทั้งสองท่านครับ มีส